เอ๊วันนี้ซื้อรถมาใหม่ ไปให้อาจารย์คงเจิมดีกว่าเดี๋ยวจะใส่หมวกก่อน เอาอาจารย์ เจิมรถให้ผมหน่อย
เอาอีกแล้วเจ้าจอร์จซื้อรถมาอีกแล้วหรือ
ใช่แล้วอาจารย์ ซื้อรถก็เนี่ยอยากให้อาจารย์เจิมจะได้ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุไง
เอาอย่างนี้ เจิมไปนะก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้อาจารย์มีวิชาให้เรียนรู้แล้วก็ลดอุบัติเหตุได้
วิชาอะไรอาจารย์
วิชา Hazard Perception
ฮะอะไรนะอาจารย์ขออีกทีนึง
ฟังให้ดีนะจอร์จดูที่ปากอาจารย์ Hazard Perception
โอ้ยมันเป็นวิชาอะไรอาจารย์
วิชานี้คือการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเจ้าจอร์จ
โอ้โหเคล็ดลับนี้ต้องดีมากๆแน่มันเป็นยังไงอาจารย์
ดีแน่นอนวิชานี้คือการสังเกตการล่วงหน้าที่เราจะเห็นเหตุการณ์ก่อนเราไปถึง เพื่อที่จะคาดการณ์และวางแผน และปฏิบัติได้ทันท่วงทีไงเจ้าจอร์จ้
โอ ต้องเรียนแล้วอาจารย์
อ้าวจอร์จมาดูนี่จอร์จ
หน้ามอเตอร์ไซค์มีรถตู้สีขาวกำลังเข้ามาในเลนถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ชะลอเนี่ยก็อาจชนรถตู้ได้นะ
เก่งมากเลยเจ้าจอร์จดูคลิปต่อไปนะจอร์จ
มีรถตู้จอดอยู่ทางด้านขวามีคนเดินมาจากทางด้านซ้ายคาดว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารที่ต้องเดินข้ามมาขึ้นรถตู้อย่างแน่นอน ไอ้ยะมีคนหนึ่งกำลังเดินข้ามเนี่ยอาจารย์
อาจารย์ถึงบอกว่าเราจะต้องสังเกตรอบด้านนะ เพื่อที่จะรู้ถึงพฤติกรรมของเพื่อนร่วมทางทั้งหมดแล้วเราก็จะคาดการณ์วางแผนให้ได้และเขาก็จะปลอดภัยเราก็จะปลอดภัยด้วยจอร์จ
ครับอาจารย์
เรื่องของการขับขี่ที่ไม่มีทักษะไม่มีการสังเกตการและการคาดการณ์ล่วงหน้านั่นคือเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เจ้าจอร์จ การที่เราจะป้องกันอุบัติเหตุได้นั้นเนี่ยเราต้องสังเกตการการคาดการณ์ให้ดีนะเพราะการสังเกตการการคาดการณ์เนี่ยมันจะนำมาสู่เรื่องของพฤติกรรมของเราที่จะแยกแยะสิ่งเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องในข้างหน้าเราให้ได้ถ้าเราประเมินความเสี่ยงนั้นได้มันก็ลดอุบัติเหตุลงไป ฉะนั้นต้องฝึกและมีทักษะในการสังเกตการการคาดการณ์ให้ดีเพื่อหาทางในการที่เราจะป้องกันอุบัติเหตุนั้นได้ฉะนั้นวันนี้ถ้าจอร์จทำให้ได้ จอร์จปลอดภัยแน่นอนจำไว้นะจอร์จคิด คาดการณ์ป้องกันอุบัติเหตุเพียง
ขอบคุณครับอาจารย์